สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้พา เข้ามาในเมืองหน่อยนะครับไม่ได้มานานแล้วครับ แต่ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ ตลาดปิ่นทองพลาซ่านะครับ ด้านในนู้นนะครับ ผมจะพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่ามีสินค้าอะไรขายบ้างนะครับพาทุกคนไปตามไปดูครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะครับ ว่ามีเสื้อผ้าอะไรขายบ้างนะครับ ตลาดนี้จะอยู่ ติดกับเมเจอร์ปิ่นเกล้านะครับ ตรงนี้จะอยู่ใกล้บ้านผมหน่อยครับ วันนี้พาทุกคนมา เที่ยวตลาดพลาซ่านะครับ ใกล้ๆบ้านผมครับ ได้พาทุกคนมาเที่ยวในเมืองกันบ้างครับ อยากให้ทุกคนดูนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านในตลาดครับ เป็นของพลาซ่านะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูบรรยากาศ ภายในกันนะครับ มีเสื้อผ้าขายนะครับทุกคน ส่วนมากที่ผมเห็นก็จะเป็นเสื้อผ้านะครับ นี่นะครับนี่เป็นบริเวณภายในนะครับ ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะครับในนี้ แต่เขาก็จะมีพัดลมให้ แต่ไปซอยนี้ดีกว่า อยากให้ทุกคนดู หน้าๆแล้วกันนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกซอยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูทุกซอยเลยนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเดินดูในทุกซอยเลยครับ ไปทางไหนดีซ้าย ทางขวาโอเคไปทางขวาดีกว่าครับทุกคน อยากให้ทุกคนดูบรรยากาศภายในนะครับ อันนี้เราก็ตรงไปครับ จากที่ผมมองดูส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าของผู้หญิงซะมากนะครับส่วนมากนะครับ เป็นเสื้อผ้าของสุภาพสตรีซะมากกว่านะครับ ไปทางไหนดีทางขวาแล้วกัน เนี่ยทุกคนดูนะ ส่วนมากจะเป็นของสุภาพสตรีซะมาก เนี่ยผมเดินมา 2-3 ซอยเนี่ยส่วนมากจะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงซะมากนะครับ จะเน้นเสื้อผ้าซะมากส่วนมากนะครับ จะให้ทุกคนดูด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง ภาพอาจจะสั่นๆหน่อยนะครับพอดีผมเดินเร็วนิดนึงครับ ซอยสุดท้ายนี่ส่วนมากจะปิดร้านนะครับทุกคนอยู่ด้านนี้ครับ ตอนนี้จะปิดร้านกันซะมาก ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ด้วยนะครับวันนี้ที่ผมมาเนี่ยครับ เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นมักจะเป็นของผู้หญิงนะครับเนี่ยจะเป็นรองเท้าอะไรเงี้ยครับ ส่วนมากจะเป็นของผู้หญิงนะครับผมที่ผมเดินผ่านนี่4 ซอยเลยครับส่วนมากก็จะเป็นเสื้อผ้าชุดของผู้หญิงซะส่วนมากนะครับ ของผู้ชายก็มีนะครับแต่ส่วนน้อยครับ เนี่ยด้านหน้านี่ ก็สุดซอยแล้วครับซอยสุดท้ายซอย4แล้วครับ เนี่ยผมเดินออกมา ด้านหน้าแล้วนะครับ มาด้านหน้าตลาดพลาซ่าแล้วนะครับ ก็ พาเพื่อนๆ ทุกคนมา เยี่ยมชมตลาดในเมืองดูบ้างนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลาแล้วครับ โชคดีครับทุกคนไว้เจอกันคลิปหน้าครับ